สวัสดีครับ จากช่องช.ช้างมิวสิค official ช้างสามเฟสครับพี่น้อง หลังจากบ่ได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งมาหลายมื้อแล้วโดนแล้ว คาแต่ยาก ไปงานไปการครับ นี่ก็ไปงานกลับขึ้นมาฮอดบ้านก็ประมาณตี 5 กว่า ตี 5 กว่าก็เข้าสวน เข้าสวนก็เลยที่เฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งว่ามื้อนี้เฮ็ดหยังก่อนที่ไปงาน มื้อนี้สิไปงานอยู่อำเภอภักดีชุมพลครับ ช่วงบ่ายแห่บ่าย 2 ของมื้อนี้วันที่ 14 เมษาครับ วันที่ 13 เมษาบ่ได้เฮ็ดภารกิจอยู่บ้าน บ่ได้ไหว้พระครับ มื้อนี้ก็เลยมาอีกมื้อหนึ่ง ก็บ่เป็นหยัง เฮ็ดได้คือเก่าแหละครับ เฮ็ดได้ทุกมื้อแหละครับ พี่น้อง ไหว้พระ พระอยู่บ้านครับ ไหว้พระอยู่บ้าน มื้อนี้สรงน้ำพระครับพี่น้อง สรงน้ำพระ สรงน้ำพระทุกปีแหละ แต่มื้อนี้ก็เฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งกัน ว่าเฮ็ดจั่งใดครับ พระผมเป็นพระอยู่วัดหรืออยู่ไส เกจิอาจารย์ดังมาแต่ไส เดี๋ยวของมาเบิ่งกันครับว่าเป็นพระมาแต่ไส ดังมาแต่ไสกระดอกกระเดี้ยแท้นี่ครับ ผมคือเคารพนับถือกระดอกกระเดี้ยแท้นี่พี่น้องเบิ่ง ของถ้าเบิ่งว่าสิเป็นมาแต่ไสครับ มาของถ้าเบิ่งกันครับ นี่ครับ พระของผมครับ พระสององค์นี่ครับ ศักดิ์สิทธิ์ครับ นี่สิลงทุนอีหยัง หรือว่าสิค้าขายอีหยัง หรือว่าซื้อรถซื้อลามา ก็ให้พระสององค์นี่แหละครับ ไปเจิมให้ ไปเฮ็ดหยังให้ ก็คือค้าขายรุ่งเรือง เฮ็ดงานอีหยังประสบผลสำเร็จ ก็ย้อนพระสององค์นี้ครับ พระสององค์นี้ให้ชีวิตมา ก็ต้องเคารพนับถือ แล้วก็ไหว้แบบสนิทใจแล้วครับพี่น้อง สำหรับผมนะ คนอื่นเป็นใดผมบ่รู้ นี่สำหรับผมเป็นซี่ครับ นี่ครับพี่น้องเบิ่ง เอา เดี๋ยวสิพาพี่น้องเบิ่งว่าผมสิเฮ็ดจั่งใดครับ กับพระสององค์นี้ครับ มื้อนี้ นี่ครับ เอายัง นี่ครับ พระในบ้านต้องไหว้ ต้องกราบ ต้องไหว้ครับ นี่ครับ เอา มีหยังอีก เอาหยังมาอีก
เอาอย่ามา
เอา ไปงานมานี่ ชุดยังบ่ทันเปลี่ยนครับ น้ำก็บ่ทันอาบ แข้วก็บ่ทันแปรง เอาอีหลี
เอาเขาออกนะ
นี่ครับ เข้าสวนแล้วกลับมา กลับมาไหว้พระครับ มาไหว้พระ นี่ครับ พี่น้องไหว้พระ
ฉุกละหุกหน่อยนึง
ฉุกละหุกหน่อยนึง เพราะว่าบ่ได้เตรียมอีหยังเลย นี่ครับ
ไปงานมาแล้ว
ร่มโพธิ์ร่มไทรลูกเต้า เคารพนับถือกราบให้ลูกเต้าอยู่กราบไหว้จนโดนอยู่นำ ปูนอยู่นำจนตลอดชีวิตพู้นล่ะ ล่ะ
ตีนก็อย่าทางออกนะ ให้มันได้ถือตีนนำ
ล้างตีนล้างมือให้ผู้เฒ่า ให้พ่อ ให้พระครับ นี่แหละพระผมครับ พระ ยามเพิ่นอยู่นำกะรักษาเพิ่นไว้ดีๆครับพี่น้อง ล้างตีนล้างมือให้เพิ่นครับ นี่ครับ ครับ การน้ำผู้เฒ่า น้ำผู้เฒ่า น้ำพระครับ นี่พี่น้อง พระในบ้าน นี่คือ
ไหลได้กางเกงเลือบนะ
ทางมันก็ได้ไปอาบน้ำอยู่ นี่ได้ไปงานแล้ว
รักษาอยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามีเด้อ หาอยู่หากินไป หาทองหาแก้ว ขอแต่สิ่งดีๆ ขอแต่คนดีๆ สุขภาพแข็งแรง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ให้มีแต่โชคแต่ลาภ ขอแต่สิ่งดีๆ อย่าเจ็บอย่าป่วย อย่าไข้อย่าหนาว ให้แข็งแรงแข็งแรง ให้สุขภาพแข็งแรง เออ ลูกเอ้ย
ไป
นี่แหละบ่ได้เฮ็ดไว้
ครับ เพราะว่ามื้อนี้ที่ได้ไปแห่ช่วงบ่าย เดี๋ยวอีกจักหน่อยก็สิได้ออกบ้าน คือมีเวลามาไหว้พระ แต่ว่าทุกปีนั่นบ่ค่อยมีเวลาครับ ตื่นเช้าก็ไปแต่เช้า ค่ำก็มา เพิ่นก็นอนหลับแล้ว ปีนี้มีโอกาสก็เลยเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งกัน ให้พี่น้องได้เบิ่งว่าเฮ็ดจั่งใด นี่เราก็สิผู้เฒ่าก็เฮ็ดผ้าป่าแม่นบ่ ไอ้ผ้าป่าก็สิไป
บ้านปึก
สมทบบ้านปึก หมู่บ้านบ้านปึกบ้านผมนี่แหละครับ บ้านปึกคงคา ตำบลหนองนาแซง อำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมิครับพี่น้อง นี่ครับ วิถีชีวิตชาวบ้านเฮาวิ่งเสียละ ธรรมดาง่ายๆ ครับพี่น้อง ก็มีพระก็ให้ไหว้พระ กราบพระอยู่บ้านนี่ครับ สำคัญที่สุดครับพี่น้อง เอา อันดับต่อไปมีไผเนี่ยก็นั่นครับ นี่ละพระผมครับพี่น้อง เบิ่งครับ เอา ไอ้จุ่ม นั่นเลยติ ไหว้แล้วเลยติ ยังติ นี่พี่สาวครับ นี่พี่สาวครับ พี่สาว นี่คือ FC ท่านใดที่เห็นเราคอมเมนต์ ที่เห็นเราคอมเมนต์อยู่ใน YouTube หรืออยู่ในคลิป จุมมาลีจุนชีพเนี่ยครับ จุมมาลีจุนชีพ คือพี่สาวครับ พี่สาวคนที่สองของผมนี่แหละครับ นี่
จุมจี
จุมมาลี
จุมจี
อันนี้จุมจี
ชื่อเฟซจุมจี จุนชีพ
เจ้ เออ อันนั้นละ อันนั้นละ เพิ่นลางคนก็ถามว่า เอ้า เพิ่นคนนี้เป็นผู้ใด คือได้มาคอมเมนต์เจ้าทุกคลิปแท้ ทุกไลค์แท้ กดไลค์ทุกไลค์แท้ นี่ครับ แค่ไขปริศนาแล้วว่าเราเนี่ยเป็นผู้ใดครับ เป็นผู้ใด เป็นพี่สาว เนี่ย คนใหญ่ คือไอ้จิม เราอยู่ เรามายังเนี่ย
บ่
บ่ทันได้มาเฮ็ดติ
บ่
นี่ครับ นี่ครับ บ้านผู้เฒ่า นี่บ้านเราน่ะ บ้านพี่สาวนี่ครับ บ้านหลังนี้บ้านพี่สาวครับ บ้านพี่สาว ลาวอยู่กรุงเทพฯครับ ลาวอยู่กรุงเทพฯ ลาวเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพฯพี่น้อง นี่ครับ พากันมาสรงน้ำผู้เฒ่าพี่น้อง สิเป็นซื้อรถซื้อหยังมากะซ่างครับ ให้พระสององค์นี้เจิมก่อนครับ เจิมเลยครับ ผมเฮ็ดจั่งซี้ครับ ผมบ่เฮ็ดคือคนอื่นดอก ให้ลาวเจิม ให้ลาวขึ้นนั่ง โอ้ย เป็นสิริมงคลดอกพี่น้อง นี่ครับ สไตล์ไผสไตล์มันเนาะครับเนาะ มันว่ากันบ่ได้ดอก เชื่อถือไผเชื่อถือมันครับ มาสาผมบ่ได้ดอก ผมบ่คือชาวบ้านเขา ครับ พี่สาวก็เฮ็ดต่อไปครับ เพราะว่าผมมาเฮ็ดพร้อมหมู่บ่ได้ ผมมาเฮ็ดพร้อมทุกคนบ่ได้ ลางคน ทุกคนเพิ่นก็ ลางปีเพิ่นก็สิมา เพิ่นก็สิมายามเว็นบ่ เพิ่นก็สิพาพี่พาน้องเพิ่นมายามเว็น มาสรงน้ำผู้เฒ่าครับ แต่ว่าผม มันบ่มีเวลาครับ ยามเนี่ยมันยามหน้างานเนาะพี่น้อง ยามหน้างานเฮาก็ไปงาน มื้อวานนี่ก็สองคาบ แต่มื้อนี้ไคแน่มีคาบเดียว เพราะว่าที่เอามื้อละสองคาบสามคาบบ่ได้ เดี๋ยวนักร้อง เดี๋ยวนักดนตรีเล่นบ่ดีอีก ยากอีก เมื่อยมาก็เสียงบ่มีอีก มันมีผลกระทบต่อมาตรฐานของการเล่นครับพี่น้อง ถ้าเมื่อยมา ถ้าบ่มีเสียงมาก็มันสิบ่ได้ ก็ต้องรับมื้อหนึ่งสองคาบ แล้วก็ไปเว้นคาบหนึ่ง มื้ออีกคาบหนึ่ง แล้วก็มื้อหนึ่งอีกสองคาบอีก จั่งซี้ได้ เอาไว้เว้นแบบนี้ครับ นี่ครับ ถ้ารับระเบิดระเบ้อหลาย ทีมงานบ่ไหว มาตรฐานก็ตกอีกครับ บ่ดีอีกครับ เพราะว่าเฮามีการไลฟ์สดทุกมื้อครับ ไลฟ์สด สตรีมมิ่ง ไลฟ์สด สตรีมมิ่งไลฟ์สดทุกมื้อ ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ม่วนกันทุกมื้อครับ ผู้ติดตามก็ติดตามกันอย่างดีครับ นี่ครับ เบิ่งเนี่ย บ่ายนี้ก็ได้สตรีมมิ่งไลฟ์สดอีกคือเก่าแล้วพี่น้อง เอา เดี๋ยวอีกหน่อยก็สิได้ไปหาอาบน้ำอาบท่ากินข้าว ก็สิได้เตรียมตัวไปงานครับพี่น้อง เอา มีหยังก็สิอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งอีกนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอฝากพี่น้องไว้แต่เพียงเท่านี้ นี่ครับ นี่ครับ พระผมไหว้ทุกปีครับ กราบไหว้ทุกปี กราบได้ทุกมื้อ พระในบ้านเนี่ยกราบไหว้ได้ทุกมื้อครับ บ่มีวันเทศกาล บ่มีวันหยุด เอาครับพี่น้อง ท้ายคลิปนี้ก็ขอฝากพี่น้องไว้แต่เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามคือเก่าครับพี่น้อง สวัสดีครับ